สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เรื่องราวในโลกของหนังนะครับ เหมือนเดิมครับ เราสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับสุดสัปดาห์นี้แน่นอนครับไฮไลท์อยู่ที่ศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ แมนซิตี้เจอกับแมนยูไนเต็ดครับซึ่งสถานการณ์ของทั้งสองฝั่งก็ อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะยังไม่ค่อยเสถียรกันเท่าไหร่ซิตี้นี่ก็โอ้โหฟุบยาวเลยครับล่าสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้ยูเว่มาก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกก็เสมอกับคริสตัลพาเลซมานะครับแมนยูไนเต็ดแม้ว่าช่วงกลางสัปดาห์ครับจะไปเอาชนะ วิกตอเรียพริลเซนมาได้นะครับแต่ก็แหมเลือดตาแทบกระเด็นก็ยังเป็นช่วงเวลาที่รูเบนอโมริมต้องสร้างผลงาน ให้มันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า4เกมแรกในพรีเมียร์ลีกของอโมริมนะครับในการคุมทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยเก็บได้แค่4แต้มเท่านั้นถือว่า น้อยกว่าที่คาดแล้วกันว่าแบบนี้แล้วกัน แต่ทุกครั้งที่เจอนะครับ ความ คาดหวังในเรื่องของความเข้มข้นศักดิ์ศรีเกียรติยศต่างๆเนี่ยมันก็เต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เลยขออนุญาตแล้วกันครับยกเขาเรียกว่าเป็น10โมเมนต์ในความทรงจำของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้บนเวทีพรีเมียร์ลีกมาเล่าสู่กันฟัง มีโมเมนต์ไหนบ้างจะตรงใจกับ ทุกๆคนหรือเปล่านะครับติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับ เริ่มที่โมเมนต์แรกครับย้อนกลับไปในปี 2002 ครับเป็นการเจอกันของแมนซิตี้กับแมนยูไนเต็ดซึ่งประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ก่อนเกมครับกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดคือแกรี่เนวิลครับฝั่งของซิตี้ณเวลานั้นคือใครรู้ไหมครับ ปีเตอร์ชไมเคิลครับ ผมว่าภาพนี้ ยังอยู่ในความทรงจำแล้วก็กลายเป็นมีมอยู่ถึงทุกวันนี้ก็คือแกรี่เนวิลไม่ยอมจับมือกับปีเตอร์ชไมเคิล ชไมเคิลเข้ามาทักเนี่ยฮะแต่ว่าเนวิลแกก็แบบทำแบบ นิ่งเฉยประมาณนั้นนะครับ <laughs> ซึ่งก็กลายเป็น ถูกพูดถึงในวงกว้างนะฮะแต่ เนฟแกก็มีเหตุผลของแกนะครับแกก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ก่อนเกมที่จะลงไปสู้กันจะลงไปฟาดฟันกันทำไมต้องจับมือกันด้วยประมาณนั้นยิ่งชไมเคิลที่เคยเป็นตำนานของยูไนเต็ดย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ณตอนนั้นเนี่ยแกรี่เนวิลไม่เข้าใจครับเขาเคยคุยนะฮะเคยคุยในพอดแคสต์ผมไม่เข้าใจทำไมคุณย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้นะครับ ซึ่งชไมเคิลก็ รู้สึกเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ได้ติดใจอะไรกลับชอบใจด้วยซ้ำเพราะว่าเขาก็รู้ครับว่าแกรี่เนวิลเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับขนาดเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ย ที่น้องชายของตัวเองก็คือฟิลเนวิลเป็นกัปตัน ยังไม่ยอมจับมือก่อนลงสนามเลยนะฮะเพราะฉะนั้นชไมเคิลก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรชไมเคิลบอกว่าถ้าถามผมเนี่ย แทบจะหายากนะคนที่มี passion ต่อแมนยูไนเต็ด มากกว่าแกรี่เนวิลเป็นคำชื่นชมนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปในเกมนั้นเนี่ยผลลัพธ์ออกมาซิตี้ชนะนะฮะ 3-1 ครับ2ประตูมาจากชอนโกเตอร์นะครับซึ่งเป็นชัยชนะครั้งแรกตั้งแต่ปี 1989 นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโมเมนต์แรกครับในปี 2002 โมเมนต์ถัดมาครับเกิดขึ้นในปี 2008 ครับเดือนกุมภาพันธ์ ณเวลานั้นเนี่ยมันตรงกับช่วงครบรอบ โศกนาฏกรรมมิวนิกครับที่เกิดขึ้นในปี 1958 นั่นหมายความว่าครบรอบ 50 ปีพอดีครับถ้าใครจำมันได้เนี่ยเกมวันนั้นเนี่ยนะครับ ทั้ง2ทีมครับทั้งยูไนเต็ดและซิตี้เนี่ย ใส่ชุดแบบย้อนยุคนะฮะไม่มีตราสโมสรไม่มียี่ห้อไม่มี โลโก้สปอนเซอร์นะครับแล้วก็นำทีมลงมาโดย2ผู้จัดการทีมก็คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและสเวนโกรันอีริกสัน ประมาณว่ามันเป็นค่ำคืนแห่งการรำลึกถึงนะ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับโศกนาฏกรรมที่ มิวนิกเครื่องบินของแมนยูไนเต็ดนั้นตกกันนะครับ เสียผู้เล่นไปเยอะแยะมากมายหลายคนเพียงแต่ว่า เหตุการณ์ตรงนั้นครับแทนที่มันจะเป็นค่ำคืนในการรำลึกถึงแล้วก็จบลงด้วยชัยชนะของแมนยูไนเต็ด ปรากฏว่าซิตี้เขาไปล้มงานซะดื้อๆเลยครับบุกไปเอาชนะได้2-1ซึ่งคนที่โดดเด่นที่สุดในเกมนั้นก็คือเบนจานี่เอเวอรูรีนะครับเพิ่งย้ายมาอยู่กับซิตี้ด้วยนะน่าจะเป็นเกมแรกในการประเดิมสนามด้วยซ้ำไปแล้วก็ทำประตูได้เลยครับก็ยังเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ถูกพูดถึงก็ว่าแหม ค่ำคืนรำลึกถึง อดีต กลับกลายเป็นว่าซิตี้มาล้มงานเขาซะอย่างนั้นโมเมนต์ถัดมาครับ Impact จากไมเคิลโอเว่น ในสีเสื้อของแมนยูไนเต็ดครับ นายจำกันได้ใช่ไหมครับกันยายน 2009 ครับ เกมนั้นเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับซึ่งเป็นปีที่โอ้โห ถูกพูดถึงในวงกว้างมากๆครับเพราะว่าไมเคิลโอเว่นนั้นย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าโอเว่นนั้นคือเด็กปั้นลูกหม้อของลิเวอร์พูลก่อนที่จะย้ายไปมาดริดไปนิวคาสเซิลแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนๆลิเวอร์พูลนี่แทบช็อกครับ ลูกหม้อดาวเด่นของตัวเองย้ายไปอยู่กับฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็น คู่อริกันนะครับแต่ทุกอย่างมันก็ดำเนินต่อไปแหละครับ แล้วเกมนั้นมันก็เหมือนเป็นจุดที่ทำให้ไมเคิลโอเว่นนั้นชนะใจแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมสู้กันสนุกมากซิตี้ตีเสมอ 3-3 เนี่ยในนาทีสุดท้ายนะครับจากเครกเบลลามี่ แต่ว่าในช่วงทดเจ็บนั่นแหละครับกลายเป็นว่าไมเคิลโอเว่นนั้นมาทำประตูชัยได้ พาทัพปีศาจแดงเบียดเอาชนะไป 4-3 อย่างแบบ สุดดราม่าจริงๆครับแล้วก็เลยทำให้ โอเว่นนั้นถูกพูดถึงในฐานะของการเป็น หนึ่งใน ฟันเฟือง ที่มาเสริมต่อนั่นแหละครับให้แมนยูไนเต็ดนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ต่อไปครับเมษายน 2010 ครับ ที่อิทิฮัดสเตเดียมครับแมนซิตี้เจอกับแมนยูไนเต็ดช็อตนี้เนี่ยผมว่ายังกลายเป็นมีมจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็คือ การจุมพิตกันของแกรี่ เนวิลกับพอล สโคลครับ เพื่อนกันเพื่อนร่วมทีมกันคือด้วยความที่เกม มันเข้มข้นมันใกล้เคียงมันสูสีมากๆแล้วก็มีผลในการไล่ล่าคะแนนครับบนการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับซึ่งสุดท้ายแล้วครับประตูชัยมันเกิดขึ้นจากลูกโหม่งของพอล สโคลครับลูกเปิดจากปาทริกเอฟราและมันเป็นประตูสำคัญมากๆครับทำให้ทัพปีศาจแดงนั้นคว้า3คะแนนเต็มได้มันจึงเป็นเหตุผลนั่นแหละครับที่แกรี่ เนวิลนั้นสะใจมากๆแล้วก็ เข้าไปมอบของขวัญให้กับเพื่อนก็คือพอลสโคด้วยการจุมพิตที่ปาก กลายเป็นภาพที่ติดตาตรึงใจจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ถึงแม้ว่าต่อให้จะชนะนะครับแล้วในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยสุดท้ายแมนยูไนเต็ดก็ไล่ตามเชลซีไม่ทัน แต่ไอ ช็อตตรงนั้นเนี่ยโมเมนต์นั้นเนี่ย การจูบปากกันระหว่างเนวิลกับพอลสโคก็ ยังเป็นอะไรอ่ะยังเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่แฟนๆปีศาจแดงนั้นแอบนึกถึงครับ เมื่อถึงเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โมเมนต์ถัดมาครับอันเนี้ย ไม่มีไม่ได้เลยครับเวนรูนี่ overhead kick ปังเข้าไป เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2011 ครับเกมนั้นแมนยูไนเต็ดนั้นเอาชนะซิตี้ไปได้ 2-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนปีศาจแดงนะครับภาพจำตรงนั้นเนี่ย ไม่มีทางลืมแน่ๆครับบอลเปิดจากลุยส์นานี่แล้วบอลมันฉลับครับลอยเคว้งกลางอากาศ แล้วรูนี่ก็ลอยตัวขึ้นไปตวัดยิง overhead kick ผ่านมือของโจฮาร์ทเข้าไปเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงขั้นบอกว่านี่คือหนึ่งในประตูที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในโอลด์แทรฟฟอร์ด มันบ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าทำไมมันถึงสำคัญมากๆและมันสวยจริงๆครับแล้วรูนี่ก็วิ่งไปเฉลิมฉลองยืดอก เงยหน้าขึ้นฟ้าอย่างที่ ทุกคนจำได้นั่นแหละครับซึ่งประตูนั่นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเดินเครื่องอย่างต่อเนื่องครับจนกระทั่งคว้าแชมป์ได้ ในฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ครับ ซีซั่นถัดมาครับ นั่นคือโมเมนต์ที่แฟนซิตี้น่าจะจำกันได้ดีอยู่ครับตุลาคม 2011 ครับ Why Always Me มาริโอ บาโลเตลลี่ครับ เกมนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะถูกจัดอยู่ในแมตช์แห่งความทรงจำของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้เลยครับเพราะว่าทัพเรือใบสีฟ้าเนี่ยบุกมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วถล่มแมนยูไนเต็ดนะครับเละเทะคาบ้านเลยครับ6-1 ซึ่งคนที่โดดเด่นที่สุดก็คือมาริโอ บาโลเตลลี่นั่นแหละครับแล้วช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยกระแส การวิพากษ์วิจารณ์ หรือสื่อหรือแฟนบอลนะครับก็มักจะมีคำพูดที่อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไปถึง มาริโอ บาโลเตลลี่นะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมนะครับที่ทำประตูได้แล้วก็ถลกเสื้อขึ้นมาข้างในก็จะเขียน Why always me เนี่ยนะครับบาโลเตลลี่ก็บอกว่ามันเป็นการส่งข้อความไปถึงทุกๆคนครับทุกๆคนที่พูดถึงผม ในแง่ลบ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมแต่ที่สำคัญคือพวกเขาเนี่ยครับที่แบบวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ไม่ได้รู้จักผมแบบอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นผมจึงถามเลยครับว่าทำไมต้องเป็นผมด้วยทำไมต้องเป็นผมอยู่ร่ำไป ผมทำอะไรให้พวกคุณเหรออะไรประมาณนั้น ก็เป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ผมว่าแฟนๆซิตี้ที่เริ่มเชียร์ในยุคนั้นเนี่ยภาพนี้เผลอๆอาจจะมีเป็นโปสเตอร์แปะอยู่ข้างฝาอยู่ เพราะ มันชัดเจนมากๆครับนั่นคือหนึ่งในโมเมนต์ที่ไม่มีใครลืม ถัดมาครับในซีซั่นเดียวกันครับเมษายน 2012 คราวนี้ เป็นประตูสำคัญครับจากแวงซองกอมปานี ซึ่งเป็นประตูโทนครับที่เกิดขึ้น ในอิทิฮัดสเตเดียมครับซิตี้เอาชนะแมนยูไนเต็ดได้1-0 แล้วเกมมันก็เบียดบี้กันอยู่ตรงนั้นแหละครับจนกระทั่งลูกโหม่งของแวงซองกอมปานีโขกเข้าไปปั้ง ประตูเดียวเกิดขึ้น 3 แต้มใหญ่และสำคัญมากๆสำหรับซิตี้ครับเพราะชัยชนะเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในช่วงที่ซิตี้กำลัง ฟอร์มค่อนข้าง drop ลงไปครับแพ้วีแกนมาเสมอเอเวอร์ตันมา 4-4 แต่พอชนะแมนยูไนเต็ดครับ แต้มขยับมาเท่ากัน แต่ซิตี้นั้นนำบนตารางด้วยผลต่างประตูได้เสีย ซึ่งมันก็ต่อยอดมาถึงนัดสุดท้ายที่กลายเป็นแบบแมตช์ดราม่าคลาสสิกนั่นแหละครับแมนยูไนเต็ดเจอกับซันเดอร์แลนด์ที่ Stadium of Light ซิตี้เจอกับ Queen's Park Rangers ที่ Etihad Stadium เกมของแมนยูไนเต็ดนั้นจบก่อนนะครับพวกเขาชนะแล้วด้วย แต่ของที่แมนซิตี้เนี่ยยังไม่จบ แล้วมันก็เกิด ปรากฏการณ์นั่นแหละครับ ประตูชัยของเซโก อเกโรกุลที่เกิดขึ้น หลังจากที่ไล่ตามตีเสมอแล้วก็แซงขึ้นมาได้ เป็นประตูชัยที่ทำให้ซิตี้นั้นชนะควีนส์ปาร์ค 3-2 และก้าวไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2012 ครับต่อเนื่องครับซีซั่นถัดมาครับธันวาคม 2012 ครับอันนี้เป็น late winner ครับประตูชัยท้ายเกมจากโรบินฟานเพอร์ซี่ครับเกมนั้นแมนยูไนเต็ด บุกไปเยือนแมนซิตี้ครับซึ่งซิตี้ลงสนามในฐานะของการเป็นแชมป์เก่าในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าซิตี้จะดูได้เปรียบกว่าด้วยซ้ำด้วยรูปเกมหรืออะไรก็ตามแต่การย้ายเข้ามาของฟานเพอร์ซี่นั่นแหละครับ24 ล้านยูโร เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในยุคก่อนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะอำลาทีมไป แล้วมันก็สำแดงเดชเกิดขึ้นในเกมนั้นแหละครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยซิตี้เนี่ยสู้ได้ดีมากนะครับ จากที่ตามหลัง2ลูกตามมาตีเสมอได้2เท่า ในนาทีที่86จากปาโบซาบาเลตา แต่มันก็ดราม่าซ้อนดราม่าอีกทีหนึ่งครับช่วงทดเจ็บครับนาทีที่ 90+2 ฟานเบอร์ซี่ยิงฟรีคิกครับแล้วบอลฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูไป กลายเป็นประตูชัยให้กับแมนยูไนเต็ดนั้นบุกเอาชนะได้ 3-2 ซึ่งชัยชนะนั้นๆครับเป็นการหยุดสถิติของแมนซิตี้ที่ไม่แพ้ใครในเกมลีกที่อิทิฮัดสเตเดียมเนี่ย37 เกมนะครับสิ้นสุดลงด้วยประตูของฟานเพอร์ซี่นั่นแหละครับแล้วปีนั้นมันก็ลงเอยด้วยการเป็นแชมป์ของแมนยูไนเต็ดครับในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นปีสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในปี 2013 และฟานเพอร์ซี่ก็ลงเอยด้วยการเป็นดาวซัลโวครับ26 ประตูถัดมาอีกครั้งนึงครับในปี 2018 ครับเดือนเมษายนนะฮะโอ้โหตอนนั้นเนี่ย ยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วครับ กำลังแบบไร้เทียมทานเลยครับซิตี้ ซึ่งเดินเครื่องมาเรื่อยๆนะฮะโอกาสเป็นแชมป์สูงมากแต่สุดท้ายกลายเป็นแมนยูไนเต็ดนั่นแหละครับที่เหมือนมาชะลอครับชะลอการคว้าแชมป์ ของแมนซิตี้ด้วยการบุกไปเอาชนะได้ 3-2 ครับซึ่งทีมชุดนั้นก็คือในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แล้วเกมนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของปอล ป็อกบาเลยครับในชุดของแมนยูไนเต็ดเพราะป็อกบาทำคนเดียว2ประตูนะครับก่อนที่จะมาได้ประตูชัยจากคริส สมอลลิง ยังเป็นหนึ่งเกมที่แฟนๆปีศาจแดง จดจำมาถึงทุกวันนี้ครับ โมเมนต์สุดท้ายครับ ที่อยู่ในความทรงจำก็คือ ตุลาคม 2022 ครับ เกมนั้นสอนเชิงเลยครับ เรียกว่าเปิดหน้าแลกกันแต่แมนซิตี้นั้นหมัดหนักกว่า สกอร์ลงเอยที่ 6-3 ครับแล้วฟอร์มในวันนั้นนะครับเป็นวันของฟิลโฟเดน รวมถึงเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ที่ทำคนละ3ประตู ก็คือต่างฝ่ายต่างยิงแฮตทริกนั่นแหละครับ เอาลูกบอลกลับบ้านคนละลูกได้เลยจบครึ่งแรกเนี่ยก็นำไป4ลูกแล้วนะฮะสำหรับซิตี้แล้วก็ครึ่งหลัง ลูกทีมของเอริกเทนฮากครับแมนยูไนเต็ดก็พยายามสู้แต่สุดท้ายก็จบลงที่6-3นั่นแหละครับแล้วซีซั่นนั้น ก็แน่นอนครับ ลงเอยด้วยการคว้าแชมป์ของแมนซิตี้ครับนั่นคือโมเมนต์ในความทรงจำครับที่หยิบยกมาให้กับแฟนๆปีศาจแดงแล้วก็แฟนๆเรือใบสีฟ้าครับก่อนที่จะลงสนามกันในสุดสัปดาห์นี้ครับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เอาเป็นน้ำจิ้มแล้วกันครับก่อนที่จะไปลุยกันเชียร์กันในแมตช์การแข่งขันจริงๆนะครับเอาเป็นว่า จำโมเมนต์ไหนกันได้บ้างนะฮะหรือมีส่วนร่วมกับโมเมนต์ไหนกันบ้างนะครับหรืออาจจะมีโมเมนต์อื่นๆครับที่แฟนผีและแฟนเรือนั้นนึกออกมากกว่า10โมเมนต์นี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอให้เป็นเกมที่สนุกครับสำหรับยูไนเต็ดและซิตี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ